สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว บุญเก่าเคาะประตูบ้านสองราศีรวยทันตาเห็น คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดคำทำนายว่ามีถึง2ราศีด้วยกันค่ะ ที่มีเกณฑ์วาสนาส่ง ได้พบกับความสำเร็จทันตาเห็นเลยนะคะ เรียกได้ว่าผลบุญเก่ากำลังทำงาน เฮงเพราะว่าบุญเก่าจัดให้ ดวงมาฟ้าเปิด บุญเก่าหนุนนำสำหรับ2ราศีที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้ ดวงดีเพราะแต้มบุญกำลังทำงาน ความสำเร็จมาเยือนแล้วค่ะ จะมี2ราศีไหนบ้าง ตามมารับชมพร้อมๆกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ ชาวราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากความสามารถที่เป็นแรงส่งทำให้ประสบความสำเร็จแล้ว ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดวงชะตาดีขึ้น นั่นก็คือผลบุญที่เคยทำมาในอดีตชาติ พื้นฐานดวงชะตาราศีมีน เป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น กลายเป็นแต้มบุญสะสม และแสดงผลดีในช่วงนี้ค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีมีนมีโอกาสได้พบเจอกับความสำเร็จที่เกินความคาดหมาย อะไรที่คิดว่าไม่น่าจะได้ หรือว่ายากเกินไป ก็มีโอกาสได้สมใจแบบงงๆนะคะ มาส่งท้ายกันที่อีกหนึ่งราศีนั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมนะคะ แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิตของชาวราศีกุมจะพบเจอกับอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ต้องสนใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดวงชะตากำลังดีขึ้น โอกาสดี ความโชคดีกำลังจะเข้ามาในไม่ช้า ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ดีขึ้นทั่วหน้า หากยิ่งช่วงนี้เร่งสร้างบุญสร้างกุศล จะยิ่งทำให้ดวงชะตาดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เรามาลองดูเคล็ดลับการทำบุญที่ทำแล้วดี เห็นผลทันตากันค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ การตักบาตรทำบุญ หาโอกาสทำบุญตักบาตรด้วยอาหารคาวหวาน พระกี่รูปก็ได้ค่ะ ในวันเกิดของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนเกิดวันอาทิตย์ ก็หาโอกาสตักบาตรในวันอาทิตย์ เพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ ข้อ 2 ให้ทำบุญด้วยปัจจัย หากจะให้ดี เวลาทำบุญให้ทำบุญเท่ากับจำนวนอายุย่าง ซึ่งอายุย่างนั้นหมายถึงอายุปัจจุบันบวก1 แบบนี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาโดยตรงนะคะ และข้อที่ 3 ค่ะ การปิดทองพระประจำวันเกิด หากใครมีโอกาสให้ไปไหว้พระทำบุญ และปิดทองพระประจำวันเกิด อานิสงส์จะส่งผลทำให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง2ราศีที่มีเกณฑ์บุญเก่ามาเคาะประตูถึงบ้านเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ